สวัสดีครับวันนี้เรามาดูวิธีการปรับประตูนะครับปรับความ แน่นของประตูปรับกลอนประตูทำให้ประตูล็อกแน่นขึ้นหรือว่า ปิดแล้วสนิทขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ปรับตั้งกันเลยครับว่าจะทำตรงไหนจุดไหนบ้างนะครับ อย่าพลาดนะครับเราก็ ค่อยๆดูดูคลิปให้ดีดูคลิปให้ละเอียดนะครับ การที่เราจะไปทำอะไรเนี่ยเพื่อป้องกันการผิดพลาดนะครับ ไปดูวิธีการ ปรับประตูกันเลยครับ สำหรับ การตั้งประตูนี้เขาจะปรับที่ ตัวตะขอล็อกนะครับ ตัวนี้เป็นหูล็อก ตัวตะขอจะอยู่ที่บานประตูนะครับ เห็นไหมครับไม่ว่ารถรุ่นใหม่รุ่นเก่าครับก็จะ มีตะขอล็อกซึ่งสามารถที่จะปรับได้นะครับเหมือนกันเลยวิธีการเดียวกันนะครับ ด้านนี้ก็ ตัวนี้ก็เหมือนกันล็อกเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้จะปรับไม่ได้นะครับ ก็จะปรับที่ หูตัวนี้นะครับ ตะขอล็อกก็จะอยู่ด้านนี้นะครับซึ่งตัวนี้ การปรับเนี่ยปรับไม่ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการยึดแน่นยึดแน่น ซึ่งก็จะอาศัย หูล็อก หูตัวนี้เป็นตัว ปรับตั้ง เมื่อประตูปิด ประตูก็จะเข้าไป ล็อกกับขาล็อกนะครับเห็นไหมครับก็จะเกี่ยวไว้ สำหรับตัวนี้ปรับไม่ได้นะครับตัวนี้ปรับไม่ได้ก็มีแค่การยึดแน่น ยึดแน่นเฉยๆ เพราะว่าตอนเราประกอบก็ประกอบเข้าที่แล้วก็ตำแหน่งนี้ก็จะตายตัวนะครับ สำหรับการปรับนะครับเราก็ ตรวจเช็คอันดับแรกเราก็ต้องตรวจเช็คก่อนว่าประตูเนี้ย เมื่อเราปิดประตู ประตูชน ประตูชนไหม ถ้าประตูชนปึ๊กปึ๊กปึ๊ก แล้วเราต้องยกขึ้นต้องยกขึ้นแล้วก็ค่อยปิดได้นะ อันดับแรกเลยให้เราเช็คประตูตกก่อนนะครับ เช็คดูประตู เช็คการตกของประตู โดยการยก ยกขึ้นนะครับแบบแล้วยกขึ้นโยก โยกดู ถ้าประตูตก ถ้าประตูตกเยอะเราอาจจะปรับปรับไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้าประตูตกน้อยๆเราก็ปรับได้แต่ว่า อาจจะต้องมีเทคนิคนิดนึงนะครับ แต่ถ้าตกเยอะเนี่ยเราต้องเปลี่ยน บูชประตูก่อนนะครับ ปิดเข้าไปก่อน นี่คือประตูปกตินะครับก็จะปิดปิดได้แบบนี้ สนิท ปิดสนิท ไม่มีชนไม่มีชนตึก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 ไม่มีชนไม่มีตก ถ้าประตูตกแล้วเราเวลาเราเปิดเนี่ยประตูก็จะ ตกประตูก็จะทรุดลงนะครับตอนปิดแล้วก็ยกขึ้น ทีนี้เรามาดูวิธีการปรับกัน สิ่งที่เราจะต้องมีนะครับก็คือไขควงตอก ไขควงตอกแล้วก็ นะครับเพราะว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่ต้องล็อกแน่น เป็นจุดที่ล็อกแน่น วิธีการปรับก็เพียงแต่เราคลาย คลายน็อตสองตัวนี้ กรณีที่ประตูชนประตูชน ก็จะมีอยู่สองแบบนะครับคือชนตัวนี้เชิดขึ้นหรือคว่ำลงให้เราดูนะครับว่าชนแบบไหน ตอน ตอนเราปิดประตูเข้าไปเนี่ย ให้ให้สังเกต หูกับ กับแนวกับตะขอตรงนี้นะครับว่ามันชนชนขอบประตูด้านไหน ชนบนหรือชนล่าง ชนบนหรือหรือชนล่าง ซึ่งจะต้อง ปกติก็จะอยู่เสมอพอดี ก็จะอยู่เสมอกึ่งกลางพอดี เห็นไหมครับตะขอกับนี้ก็จะเข้า เข้ากึ่งกลางพอดีแล้วก็ปิดเข้าไปแล้วก็ดูว่า ชนชนขอบขอบล่างหรือขอบบนนะครับถ้าประตูตกส่วนใหญ่ก็จะชนที่ขอบบนนะครับ แต่ตอนนี้เห็นไหมครับกึ่งกลางเข้าไปพอดี อย่างนี้ปกตินะครับ ถ้าชนขอบล่างถ้าชนขอบล่างเราก็ต้องคลายแล้วก็ผลัก ผลักตัวนี้ขึ้นนะครับผลักขึ้นให้ให้พ้นจากขอบล่างตัวนี้ ถ้าชนขอบบน ให้เราคลายแล้วก็ผลัก ผลักหัวท่านนี้ลงนะครับผลักหัวท่านนี้ลง แค่นี้เองครับง่ายๆครับแล้วก็ ถ้าประตู ถ้าประตูปิดแล้ว ยังโยกได้ ปิดแล้วยังโยกได้ เราก็ต้องมาขยับตะขอ เราต้องคลายคลายน็อตยึดแล้วก็ขยับตะขอ เข้าด้านในนะครับ ขยับทีละนิดเข้าด้านในนิดนึง ถ้าขับถ้าขยับเข้าไปเยอะ ก็ทำให้ประตูนี้อาจจะปิด ล็อกล็อกไม่ได้เพราะว่า ปากปากนกแก้วของของประตูที่ฝาประตูเนี้ยก็จะมามาเกี่ยวกับหูล็อกนี่ไม่ได้นะครับ ให้เรา ให้เราดูถ้าเกิดเราปิดไม่ได้ก็ต้องขยับเข้ามานะครับขยับออกมา ปรับจนจนล็อกได้นะครับแล้วก็อาจจะใช้ขีด mark ช่วยก็ได้นะครับว่าเราขีดไปขนาดไหนขยับไปขนาดไหนแล้วก็ขยับตามนะครับ หลังจากที่เรา ปรับแล้ว จากที่เราปรับแล้วเนี่ยให้เราล็อกล็อกแน่นนะครับในขณะที่เรากำลังขยับปรับอยู่เนี่ยเราก็ ยังไม่ล็อกแน่น เนี่ยต้องมีต้องมีไขควงตอก เพราะว่า น็อตจุดนี้จะจะใช้วิธีล็อกแน่นนะครับ นะครับตัวนี้ก็จะ ยกขึ้นเห็นไหมเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ เอียงได้นะครับแล้วก็ดันถอยหลังเดินหน้าได้นะครับ อ่า อยู่ตรงไหนแล้วทีนี้ แค่นี้นะ เมื่อได้ที่แล้วเราก็ล็อก หมุนล็อก ล็อกแล้วก็ พออยู่ก่อนช่วงแรกให้เราลองทดสอบปิดประตูก่อน เราก็ต้องมาทดสอบปิดประตูนะครับ หมุนกระจกลง หมุนกระจกลงหน่อย นะครับ เอาให้ประตูปิดปิดได้สนิทแล้วก็แน่นที่สุดนะครับ นะครับได้อย่างนี้ปิดไปแล้ว ประตูจมประตูจมเราต้องถอย ถอยหูออกมานะครับถอยหูออกมา เดี๋ยวผมจะ ขยับตัวนี้ออกมา แล้วก็ทดสอบปิดประตูใหม่ ตัวเช็ค ตัวเช็คประตูอย่าให้ ประตูต้องเสมอกับขอบเห็นไหมครับประตูต้องเสมอกัน อย่าให้จมหรือว่าอย่าให้โผล่มาเยอะนะครับ ต้องให้เสมอกัน เป็นวิธีการง่ายๆนะครับไม่ไม่ยากแต่ขอให้มี ประแจ ตัวตอกนะครับ บางท่านก็อาจจะมองมองมองที่คิ้วขอบเนี่ยตอนนี้ ผิดเพี้ยนนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับก็ขอให้ประตูเราได้ นะครับ ขอเราประตูเราได้ปิดสนิท โยกดูไม่กึกกักกึกกักนะครับ โยกดูไม่กึกกักกึกกัก ประตูแน่นสนิท แค่นี้นะครับง่ายๆครับ เมื่อได้ที่แล้วก็ ย้ำน็อต ให้แน่น ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ